โอเค ผม ถึงโรงแรมที่ฟุกุโอกะแล้ว กำลังจะไปขึ้น subway กลับไปฮากาตะ ไม่ได้ plan ที่กินไว้เลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินแถวนั้นแหละ แล้วก็จะไปดูกระเป๋าหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อตั๋วไป ฟุกุโอกะทาวเวอร์ ขอให้เป็นวันชิลๆแล้วกันนะ อากาศเย็นสบายครับ สบาย สบายใส่เสื้อหนาว กลับมาที่ฮากาตะ station มีร้านอาหารเต็มเลยครับ ผมเดินดูทั่วๆก่อน แต่เดี๋ยวดูว่าฝั่งนู้นมันมี ที่ที่มันถูกกว่าเราหน่อยไหม โอเค ถ้ามันโอเคซื้อกลับไปกินโรงแรมได้อันนี้ดี ว้าวมาก เออผมเลือกไม่ถูกเลย สุดท้ายมาจบ ที่นี่เซตครับ พันเจ็ดร้อยแปดสิบเยน เป็นลิ้นวัวย่าง แต่มันมีท็อปปิ้ง grated yam นะ grated yam for the topping โอเค เพราะว่าในซูเปอร์มันมันไม่มีที่นั่งกิน ของมันน่ากินเยอะอยู่ โยเกิร์ต อืมอร่อย ลองสู้ไปกินก่อนครับ เอ๊ะเปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับ หลังจากกินมื้อกลางวันเสร็จแล้ว หาร้านกาแฟก่อน เลือกไว้แล้ว ก็เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จไปเดินเล่นในสวนสาธารณะหน่อย ก็จะมี เป็น Fukuoka Art Museum แล้วเดี๋ยว Tower เนี่ย เราค่อยไปกำลังหลงทาง ใช่ไหมใช่ไหม มัน มันใกล้มากเลยออกจาก subway ร้อยหกสิบเมตร Coffee Lover เย็นครับ ผมนึกว่ากลางวันจะไม่เย็น โคตรเย็นเลย แล้วมีลมด้วย แต่ยี่สิบเอ็ดองศานะ แต่มันเย็นอะ มันไม่ใส่เสื้อคลุมไม่ได้อะ อ๋อ ลองเดินไปดู เงียบมาก เป็นย่านอะไร ตึก แบบเป็นคอนโดห้องใหญ่ๆ อย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ ถึงแล้ว ได้กลิ่นกาแฟเลย อุ๊ย น่ารักมากครับ น่ารักมาก เดี๋ยวผมให้ดู มันเป็นกึ่งคาเฟ่ด้วยนะ แทน เปรี้ยวไหมล่ะ โอเค ขอเข้าไปข้างในก่อน มา เปลี่ยนแผน ก็เลยได้มากินกาแฟ <laughs> น่ารักมากครับ ร้านน่ารักมาก ก็มีโชว์ โชว์วิดีโอที่ผมไปกินที่ร้านที่นางาซากิมาให้ ให้เขาดูอะไรเงี้ย แล้วก็แชร์ที่ ที่ผมทำวิดีโอใน TikTok ให้เขาดูด้วย พอดีผมไปขอเขาถ่ายวิดีโออะ ผมก็เลยอ่ะโชว์ให้หน่อย เออ ฉัน ฉันก็ drip นะ เพราะว่าดูแล้วส่วนใหญ่เป็นคนขี้เกรงใจกันครับ คนญี่ปุ่นขี้เกรงใจ ขอตัวไปกินกาแฟก่อน อ่า กินกาแฟเสร็จแล้ว มีพลัง <laughs> กำลังจะเดินไปสวนโอโดริครับ Ohori Park แต่มีเรื่องเซอร์ไพรส์ ก็คือพิพิธภัณฑ์ Art Museum นะ Fukuoka Art Museum ปิดวันจันทร์ครับผม ก็คือคงเข้าไปข้างในไม่ได้ ไม่แน่ใจว่า ถ่ายข้างนอกได้ไหม เมื่อกี้มีตำรวจยืนอยู่ และแล้วผมก็มาถึงสวนจตุจักร แท้ <laughs> โอ้เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากครับ ใหญ่อะ ไม่รู้ ใหญ่กว่าสวนลุมบ้านเราไหม แต่ร่มรื่นดี ร่มรื่นแดดเปรี้ยง <chuckles> เดี๋ยวลองดูครับ ผมจะเดินไปตรง ตรงพิพิธภัณฑ์ดู ว่ามัน ว่ามันพอจะให้ไปดูอะไรอะไรได้บ้างไหม มีพายเรือด้วยนะ มีพายเรือด้วย มีข้ามไปเกาะ ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวต้องเล่าก่อนเมื่อกี้ที่ก่อนหน้านี้คลิปที่ก่อนหน้านี้ที่ผมปิดกล้องอ่ะ ดีนะผมปิดเก็บกระเป๋าทัน ผมไม่รู้มันเป็นเขตอะไรอ่ะ คือตำรวจอ่ะเฝ้าสี่มุมเลยอ่ะ คงน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วตรงรั้วของสถานที่ตรงนั้นน่ะ ก็คือมีรูปแบบ no camera เลยแบบนั่นนิดนึง แต่ว่าเจอตำรวจคนหนึ่งผมโค้งให้เขา เขาก็โค้งให้ผมด้วยนะ <laughs> น่ารักดี <laughs> โอเค นี่ครับบรรยากาศสวน ก็มีคนอยู่นะบ่ายๆ คนมาเดินมาอะไร แสงมันสวยมากอะ นี่ กิฟอยากพายเรือนี่ ให้กิฟมาพายที่นี่ดีกว่า พายคนเดียวนะ ผมไม่พายด้วย <laughs> ไปไปโอ้โห ต้นไม้เยอะมาก ร่มรื่นมากครับ พามาดู ศาลา ศาลาพักใจ ศาลากลางน้ำโอ้ ลมเย็น ผมลงซับเวย์อีกรอบนึงครับ เมื่อกี้ไปถามคนที่เขารอรถเมล์อยู่ที่ป้าย <laughs> ว่าจะไป เอ่อ Fukuoka Tower ไปรถเมล์สายอะไร ก็ช่วยผมค้นหาให้เลยนะ ก็คือหมายสายจากสี่ แต่รออีกชั่วโมงหนึ่ง คือมันทุกชั่วโมง ก็เลยต้องไปซับเวย์แล้วก็เดินเอา นั่งบัสอาจจะใกล้กว่า แต่ว่ามันรอนานครับ ซื้อตั๋วก่อน ถึงแล้วครับ นี่เห็นไหมนะ เฮ้ย เห็นไหม เห็นแหละ เห็นผมไหม เห็นพ่ออยู่นี่ นี่ เห็นไม่หมดแน่ อ่ะแพนขึ้นไป อ่าผมมาอยู่ด้านหลังของตึกแล้ว จากตึกมันจะมี มีทะเลครับ มันมีเวิ้ง เวิ้งแบบน่ารักน่ารัก เอาไว้ให้ถ่ายรูป โอ้ ฟ้าสวยเนาะ โอ้สวยมากครับ ใครชอบสไลด์ราวบันไดมาลองตรงนี้ได้นะ น่าจะมัน มี มีอีก step หนึ่ง <coughs> มีแนวหาดด้วย ว้าวอยู่นะ ถ้าเป็นเหมือนจะเป็นร้านอาหารนะ ร้านอาหารแต่ทำแบบ สวยมากอะ วันนี้ไม่ได้เอากล้องใหญ่มา มันก็แอบพลาดอยู่นะ แต่ว่า ถือไม่ไหวอะ หนักวันนี้เหนื่อย วันนี้เหนื่อยมาก ซันเซ็ต เสร็จแล้ว กำลังจะเซตแล้ว เดินดูทะเลทราย แสงมันสวยมากเลยนะ ผมจะไม่ลงไปเด็ดขาด ซื้อซื้อรองเท้ามาใหม่ <laughs> นี่ครั้งแรกนะ ที่มาญี่ปุ่นแล้วได้เห็นทะเล ไม่ได้ที่เรียกว่าเห็นดิ ได้ได้มาเห็นชายหาด ได้เดินลงมาในชายหาด กลับแล้วครับ เย็นหนาว หาห้องน้ำเข้าก่อน ต้องหารถกลับด้วย โอ้ กลับมา ตรงนี้หนาวกว่าในเมืองอีก ทะเล บาย ไปห้องอาบน้ำ ครับ ตอนนี้หกโมง ไฟเขาเปิดแล้ว ไม่แน่ใจในนี้มันเห็นชัดไหมนะ จริงมันก็สวยอยู่นะ ก็แต่ละฤดูเนี่ย ไฟ เอ้อไม่ใช่สิ แต่ละเดือน ไฟมันก็จะคนละแบบกัน เดือนนี้ก็แบบหนึ่ง เดือนต่อไปก็แบบหนึ่ง มันไม่ซ้ำนะ แต่ว่าผมคุ้มแล้ว นั่งทนหนาว ข้างหลังเป็นเพื่อนใหม่ครับ มาจากฮ่องกง แต่เขาอยู่ซานฟรานนะครับ ตั้งกล้องถ่ายเลย What's your name?
Huh? Chu.
Chu.
Yeah, and yours?
Mike.
Mike?
Yeah, yeah.
Mike?
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yeah, I uh recording the video camera <laughs> from GoPro.
Oh, hello, hello, hello.
<laughs> โอ้ ช่วยระวังหลังให้ผมด้วย คน รอรถเมล์อยู่ครับ ขี้เกียจเดินกลับไปขึ้น subway แล้วว่ามันไกลมาก ที่ที่จะไปกินข้าวที่ street food แล้วก็รถเมล์ใกล้สุด ก็เลยลองนั่งรถเมล์ดู ก็โบ๊ะบ๊ะอยู่ตอนจะลงเพราะว่า กำลังก็คือเอาเหรียญไปจ่ายตังค์แต่ผมหยอดผิดช่อง ไปหยอดช่องแลกเงิน <laughs> คนขับมันก็ชี้ว่าแบบว่าว่า you ต้องหยอดเหรียญห้าร้อยเยนนะ you ถึงจะแลกได้อะไรเขาก็ได้ จนก็งงกันไปว่าเขาก็สื่อสารไม่ได้ เขาก็เลยหยิบหยิบบัตร ตั๋วตั๋วรถเมล์ผมไปดูแล้วก็โอเค คือค่ารถอ่ะมันร้อยเก้าสิบเยน ผมหยอดไปสองร้อยเยนไง แต่เงินมันไม่ทอนเพราะหยอดผิดช่อง <laughs> ที่ตู้หยอดมันมีตั้งหลายรูอะผมไม่รู้จะหยอดรูไหนอ่ะ รอรถเมล์อีกสายหนึ่งครับ ในเวลาบอกมาเนี่ยแปดนาทีนะ ไม่รู้จะมาเร็วกว่านี้ไหม ดูระวังหลังให้ผมด้วยนะ
空いてる席にお願いします。
ありがとう。すみません。 Can you speak English? Oh, just a moment. Okay.
いやいやいや、多分そうだ。
I'm from Thailand.
台湾。
Please recommend the menu.
おすすめは何ですか？
おすすめ。おお、
อ่า
はい。
めっちゃすごい。
あ、いやいやいや。
<laughs> ありがとう。
おすすめ、そうだよ。一番人気。
え、lettuce.
Okay, just one.
ジャスモン。
Okay, is what different here?
Bottle. This is a cup.
Uh-huh. A, a cup.
Uh, yeah, usually uh, Japanese will, will order this.
かっこいいな。
Or this?
はい。
Oh, we we
えっと、
they know.
お客さんは生ビールを、えっと、注文したいです。
はい。
はい。
ありがとうございます。
อ๋อโอเค
生ビール、オッケー。
ありがとうเตรียม ช่วยช่วยกันแนะนำ เกี๊ยวซ่ามาแบบมะเร็งมะเร็ง Chick chicken one โอเค nice มาก ๆ เลยครับ ผมถามเขานี่อะไรเขาให้เขาได้ให้ผมมาชิมดู โอ้ very good เยอะๆ very good delicious หนังกั้ง อร่อยมาก อบอบอุ่นมากครับ ありがとう เอ๊ะ <laughs> เขาพิมพ์ถามเขาบอกผมว่าซีรีส์วายฮิตมากที่ญี่ปุ่น แล้วก็วัยรุ่นชอบดูมาก เพราะว่ามันมีฉายที่เคเบิลของที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ผมก็เลยพิมพ์บอกเขากลับไปว่า แม่ผมก็เคยดูอยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็ชอบมากเหมือนกัน ใหญ่มาก เป็นเบคอนห่อผักกาด ข้างในยัดด้วยไข่ปลาเมนไทโกะ มันใหญ่อะ แล้วก็มีมายองเนส ตัวเหม็นแน่ นี่มีคนรอคิวอยู่ต้องสามสองสามคนนะวันนี้คนเยอะ ตรงนี้ไม่เปิดอยู่แค่สองร้านเองครับ ありがとう
はい、ありがとうございます。
I record video <laughs> for my memory. <laughs> Okay, say hi. Nice to meet you. โอเค อิ่มแล้วครับกำลังกลับโรงแรม หนาวมาก สิบเจ็ด องศา เดี๋ยวเดินครับ เดิน เดินก่อนแล้วค่อยไปต่อรถเมล์ว่า ถ้าเดินน้อยมันต่อรถเมล์สองต่ออะครับ ขี้เกียจ เอาเดินเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็รถเมล์แล้วก็อีกนิดนึง เดินอีกนิดนึงก็ถึงโรงแรมแล้ว หนาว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 โอ้เมื่อกี้เขาเก่งมากเลยเนาะเขาทำกันอยู่สองคน แต่ว่าโอ้คนเต็มร้านเลย สนุกมากครับ สนุกมันน่ารักดีบรรยากาศ <chuckles> ก็เหมือนเวลาใครที่มากินเขาก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ย อืม คุยถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็รู้สึก welcome นะที่ที่รู้ว่าโอเคเราเราเป็นคนไทยเรามาจากไทยอะไรเงี้ย โอเค nice มากครับ nice มาก เป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะ เอาจริงๆ เออสั่นหนาว <chuckles> กล้องสั่นเลย มือผมสั่นเลยถืออยู่ โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวปิดวันด้วยอย่างนี้เลยแล้วกัน ไม่ไหวละ เดี๋ยวจะรีบเดินกลับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ บายยูฟูอิน.